สวัสดีครับผมอยู่กับผม Boy Excavator นะครับ มาดูสายดันของแท้เลยนะเนี่ยดูแทรกเตอร์ตีนเป็ดนะครับ ดี ห้า เอส โอ้ชิลมากเลยนะ ดันไปสบายสบายเลย เอามาดูสิบล้อมั่งนะฮะ ถอยมาแล้วนะครับ ดินกองเท่าภูเขามาเลย เยอะมาก ใส่มาเต็มนะ ดินสวยมากเลยนะครับ โอ้ยถ้าไปอยู่แถวจันทร์เนี่ย แถวจันทร์เนี่ยแบบ ดินอย่างนี้เนี่ยโหปลูกทุเรียนเนี่ยโคตรงามเลย ออกจะเป็นทรายๆนิดๆนะครับ โอ้สุดอะ สิบล้อนี่คือถอยมาคือยุบแล้วก็ต้อง ยุบแล้วก็ต้องจอดดั้มเลยนะ เพราะว่า กระบะสิบล้อเนี่ยมันยาวแล้วมันใหญ่ ถ้าเอียงมากกว่านี้เนี่ยยกดั้มไม่ได้ อันตราย โอ้เยอะมากเลย กองเบลอเลย โอ้ ใส่มากี่ตักเนี่ย เยอะ ด้วยยางยาว ชิลมาก อันนี้เหมือนเขาลอกหน้าดินออกนะ ลอกหน้าดินออกแล้วเอาดินแดงๆมาถมอะ เหมือนต้องใช้ดินดีๆมาถมนะครับ จะเป็นบ้านจัดสรรพวกโรงงานอะไรสักอย่างแหละ